ผมก็นั่งรอกดงานมานานมากแล้วนะครับ น่าจะประมาณสองชั่วโมงแล้ว
บี เจ็ด ห้าร้อยครับ
มาดูกันว่าผมจะสามารถวิ่งได้ทั้งหมดกี่งาน สินค้าที่เราส่งนะครับผมนี่แหละครับ อันนี้ถิ่นของผมเองนะ ไปทุกคนไปลุยกัน สวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกับผมนะครับผม อ้ายจ๊อดคนขอนแก่นนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปขับหาเงินกินข้าวกันทุกคน Lalamove เหมือนเดิมครับแอป Lalamove ก่อนที่เราจะไปนะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมก็คือน้ำมันนั่นเองนี้ผมจะเติมน้ำมันห้าร้อยบาทนะครับผม มาดูกันว่าผมจะสามารถวิ่งได้ทั้งหมดกี่งานเรามาดูกันทุกคน นี่นะครับทุกท่าน เห็นไหมครับหน้าปัด เห็นไหมครับทุกคนเลขไมล์นะครับผมหนึ่งร้อยสิบสองกิโลนะครับที่วิ่งได้นะครับผมที่โชว์ตรงหน้าปัดนะครับ
บี เจ็ด ห้าร้อยครับ
โอเคทุกท่านเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะครับลงไปชำระเงินก่อนทุกท่าน โอนนะครับพี่
มองไม่ค่อยเห็น
โอเคนะครับผมผมก็เติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า น้ำมันหลังจากที่เราเติมเข้าไปห้าร้อยจะได้เพิ่มมากี่กิโลนะครับไปทุกคน เราต้องให้รถวิ่งก่อนนะครับหรือไม่งั้นก็ต้องดับเครื่องรถถึงจะรู้นะครับดับเครื่องแล้วสตาร์ทใหม่นะครับจากหนึ่งร้อยสิบสองกิโลนะครับที่สามารถวิ่งได้นะ เติมไปห้าร้อยจะบวก เท่าไหร่โอเคนะครับทุกท่านตอนนี้ผมก็ขับรถมาสักระยะหนึ่งแล้วเลขไมล์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกนะครับเดี๋ยวต้องดูตอนดับเครื่องว่า เลขไมล์จะได้แค่นี้ไหมแต่สำหรับผมว่าน่าจะเพิ่มมากกว่านี้นะเดี๋ยวต้องมาดูกันเดี๋ยวผมขอดับเครื่องก่อนตอนนี้นะครับทุกคน ผมก็ได้สตาร์ทรถแล้วนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูเลขไมล์นะครับว่า ได้เท่าไหร่นะครับผมจากที่เราเติมน้ำมันไปห้าร้อยนะครับทุกท่านเดี๋ยวให้ดู เห็นไหมครับ ตอนนี้สองร้อยยี่สิบแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่า อาจจะเพิ่มมากกว่านี้นะผมคิดว่านะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้งานแล้วนะครับผมงานแรกนะครับผมราคาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับใกล้ๆผมนะครับผมผมก็เลยรับเลยมีค่าช่วยยกด้วยนะครับหลังจากที่เรารับงานเสร็จใช่ไหมครับทุกทุกคน เราก็ต้องโทรหาลูกค้านะครับผม เดี๋ยวผมโทรหาลูกค้าเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมผมโทรจาก Lalamove นะครับ
อ๋ออยู่ร้านขายยาพี่
ร้านขายยาตามหมุดเลยนะครับ
เอาไก่ใช่ค่ะ
โอ
ร้านขายยาเข้าซอยมาอยู่
โอเคครับเดี๋ยวกำลังไปนะครับผมครับผม
ค่ะ
ไปทุกคน ลุยกัน ไปกันเลยดีมันมีค่าช่วยยกเพิ่มมานะครับห้าสิบบาทนะ ถ้าสมมุติไม่มีค่าช่วยยกนี้
หน้าทางตะวันตกไปตามซอยคลองหนองบัวถนนสุขุมวิท
ผมไม่รับนะเพราะว่ามันเป็นรถเก๋งนะครับ เพราะว่าผมเป็นรถกระบะนะ ปกติผมจะไม่รับถ้าเป็นรถเก๋งแต่มันบังเอิญมันมีค่ายกด้วย ห้าสิบบาท เพราะว่าสตาร์ทของรถเก๋งนะครับผมอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับก็บวกเข้าไปอีกห้าสิบบาท ก็ได้อยู่นะทุกคน ไปไปทุกคน ช่วงนี้ก็เดินทางเดี๋ยว เราไปเจอกันอีกทีตอนที่ถึงลูกค้าแล้วนะครับ
ปั๊มก็น่าจะมีตรงเดียวคือตรงบ้านกูเลย
มารับของครับ
ค่ะพี่ เนี่ยพี่
หนักไหมครับพี่ได้ใช่ไหมครับ
ประมาณนึงได้อยู่
ไปทีเดียวเลย ครับ อ่ะ
ส่งตรงเคอรี่อะพี่ยูเทิร์นไปมันจะอยู่ซ้ายมือเลยนะรีบลงนะ
ได้อยู่
มาค่ะ
นี่นะครับทุกคนเป็น สินค้าที่เราส่งนะครับผมนี่แหละครับที่ไปส่งเคอรี่นะครับอันนี้ถิ่นของผมเองนะ ไปทุกคนไปลุยกันนี้ผมก็ ขับรถอ่ายูเทิร์นนะครับผมตรงเกือกม้านะใกล้ถึงเคอรี่แล้วล่ะครับ ลูกค้าให้มาส่งที่เคอรี่นะครับ ตอนนี้เลขไมล์นะครับผม เริ่มดีดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็สองร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับผม เลขไมล์ที่สามารถวิ่งได้นะจากการคำนวณของ รถ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมสี่ประตูนะครับ ไป คือเอา มันเป็นหนัก ถ่ายรูปอยู่แล้วเนี่ยไป อึบ ที่ลูกค้าโทรมา ใช่ใช่ไหมวางนี่เลยนะครับ
วางนี่นะคะ
ร้อย ตอนนี้ก็นั่งรองานนะครับผมหลังจากจบงานเคอรี่ไปเมื่อกี้นะครับผมที่เราไปส่งของนะครับผมส่งที่เคอรี่นะ ตอนนี้เลขไมล์ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอยู่ที่ สามศูนย์สองกิโลเมตรนะครับผมที่สามารถวิ่งได้นะ ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับผม งานไม่เด้งเลยครับทุกคน ตอนนี้ผมก็นั่งรอ นอนรอทุกคน ผมก็นั่งรอกดงานมานานมากแล้วนะครับ น่าจะประมาณสองชั่วโมงแล้ว ตอนนี้งานไม่เด้งเลยครับทุกคน challenge ในการเติมน้ำมันห้าร้อยบาท เหมือนจะจบนะครับว่าจะวิ่งให้พี่ให้น้องให้ทุกคนได้ดูสงสัยน่าจะล้มอีกแล้วมั้งเนี่ย challenge แบบนี้งานไม่เด้งครับ งานไม่เด้งเลยเราก็ไม่สามารถที่จะแบบคำนวณระยะทางได้เพจผมผิดหวังอีกแล้ว ผิดหวังอีกแล้วว่าจะมาดู challenge ของผม Challenge เราก็น่าจะ ไม่สามารถทำได้นะครับ เนื่องจากงานไม่มีครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบนะครับ ในการทำคลิปนำเสนอแบบนี้ เราทำแบบ real ๆนะครับผมไม่มีการ ไม่มีการ make ไม่มีการอะไรเลยนะครับผม ก็ขอบคุณมากที่เพื่อนๆที่เข้ามารับชม ก็หวังว่าคลิปหน้าเราจะทำ challenge ผ่านสักอันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย